หล่อแถมโคตรรวย ซุปตาร์หนุ่มซื้อซุปเปอร์คาร์หรูมี 2 คันในประเทศ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าศิลปินหนุ่ม G-Dragon ซื้อเพนท์เฮาส์หรู Nine One Hannam ในยงซังกู กรุงโซล ซึ่งราคาสูงถึง 16,400 ล้านวอน หรือประมาณ 400 กว่าล้านบาท ซึ่งบ้านหลังนี้เขาซื้อมาด้วยเงินสดทั้งหมด ล่าสุด G-Dragon ยังได้ซื้อรถซุปเปอร์คาร์ บูกาติชีรอน มูลค่า 2.5 ล้านเหรียญ ราวๆ 90 ล้านบาท ซึ่งมีเพียง 2 คันเท่านั้นที่นำเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้ และหนึ่งในนั้นจดทะเบียนภายใต้ชื่อ G-Dragon โดยเขาได้เผยภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นมุมเล็กๆในรถ แต่หลายคนก็คาดเดาได้ว่าคือรุ่นบูกาติชีรอน ด้านชาวเน็ตต่างแตกตื่นฮือฮา คอมเมนต์กันสนั่นโลกออนไลน์